วันนี้นะครับก็จะมาต่อนะครับต่อ ต่อไฟนะครับเข้ามอเตอร์นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะมีต่อนะครับ ต่อไฟนะครับ สายมอเตอร์นะครับ เขียวนะครับ ก็เข้าเขียวกับมอเตอร์นะครับ เหลืองนะครับ เหลืองเข้าเหลืองนะครับ น้ำเงินเข้าน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะต่อตามสายก่อนนะครับ อ่า ก็หมุนให้แน่นนะครับอย่าให้มัน spark กันได้นะครับ ครับแน่นแล้วครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็น สาย Hall sensor นะครับ ก็คือสาย Hall sensor จากมอเตอร์นะครับ กล่องนะครับ ก็ต้องดูสายนะครับว่ามาตรงกันไหมนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ดูจากเสียบเข้าไปนะครับ แดงกับดำนะครับ ต้องให้ตรงกันนะครับ แดงกับดำตรงนี้นะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ ก็จะตรงกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กล่อง ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเข้านะครับ ไฟเข้านะครับ นะฮะจากแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์กุญแจนั่นเองนะครับ อ่า ส่วนสายสีขาวนะครับ เวลามอมอเตอร์กลับทางนะครับ แล้วก็ สามารถสลับได้นะครับนะฮะ นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับ นะครับ แล้วก็จะมี เบรกนะครับ เบรกและหยุดนะครับหยุดการทำงานนะครับ นะ ตอนนี้ต่อเข้ามอเตอร์เสร็จนะครับ ผมก็จะต่อเข้า เบรกเกอร์นะครับ เกอร์นะครับ หกสิบแอมป์นะครับตัวนี้นะฮะ ก็ ตอนนี้ฝนเริ่มตกครับ น่าจะ นี่ก็จะต่อเบรกเกอร์นะครับ ก็ต้องดูนะครับดำแดงนะครับ ดำเข้าดำแดงเข้าแดงนะครับ อย่าให้ แกตอบไม่ได้นะครับ อ่า สายแดงนะครับ ก็เข้าบวกไปนะครับ สายต้องดูนะครับเบรกเกอร์นะครับ ไฟเข้าทางฝั่งนี้นะครับ พันให้แน่นเลยครับ ไม่ให้มัน spark นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ กล่องนะครับ กล่องตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ถึง หกสิบ สี่ โวลต์นะครับ อ่า นะครับ ทีนี้ไม่ต้องต่ออะไรมากครับทีนี้ไฟเข้านะครับ กล่องนี้ไฟเข้าใช่ไหมครับเบเกอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ก็จะ เป็นสายคันเร่งนะครับ สายคันเร่งนะครับ ตัวนี้สายคันเร่งนะครับ ก็คือ จะมีสายสีแดงดำนะครับจะเป็นบวกลบนะครับ สายสีเขียวสายสัญญาณนะฮะ ส่วน สีเหลืองกับน้ำเงินนะครับก็จะเป็นของสวิตช์กุญแจนะครับ แต่ผมยังไม่ต่อนะครับสวิตช์กุญแจนะครับ ผมจะต่อแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ ไล่ดูนะครับสายเขียวอยู่กลางนะครับ ผมไม่มีปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็สายดำนะครับ อยู่ฝั่งนี้ ใช้เสียบแบบนี้เอาก่อนนะครับ ผมไม่มีซ็อกเก็ตนะครับนะฮะแค่นี้นะครับผมต่อเสร็จนะครับแล้วผมจะ หาสาย ตัวนี้อีกนะครับ ที่ นะครับเพื่อจะเสียบ ให้มัน spark นะครับก็คือ ยังไม่ต่อเดี๋ยวผมเอาแบตมาก่อนนะครับแบตมาลองนะครับ ครับเบเกอร์นะครับอยู่ตรงนี้ โอเค นี่จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่หกสิบโวลต์นะครับ อ่า ครับ ปลั๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็ เปิดเบเกอร์นะครับ ครับต่อสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับต้องบิดเข้าไปเลยนะฮะ ตอนนี้รถมันถอยหลังอยู่นะครับ นะครับรถถอยหลังอยู่นะครับ ในเมื่อรถถอยหลังนะครับให้เอาสายขาว นะครับ สายขาวกับสายขาวนะครับสเก็ตนี่นะครับ นะครับ จิ้มเข้าไปหากันนะฮะ ให้มันหมุนถูกทางนะครับถูกทางแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาบิดดูนะฮะ แรงนะครับแรง นะครับ จะลองบิด นะครับออกตัวดีนะครับ อ่า ผมไม่มีเบรกนะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับประกอบให้ดูเฉยๆนะครับ